วิธีขอวีซ่าเข้าไทยแบบออนไลน์ ThaiEvisa วีซ่าท่องเที่ยว และวีซ่าคู่สมรส สำหรับวีซ่าท่องเที่ยวเราเรียกว่า Tourist TR นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในไทยได้ 60 วัน แล้วก็ไปต่ออายุที่ตม.ตามทะเบียนบ้านของเราอ่ะ ก็ได้อีก 30 รวมเป็น 90 วัน ส่วนวีซ่าคู่สมรสเราเรียกว่าวีซ่า Non-O ก็จะอยู่ในไทยได้ 90 วัน แล้วก็ไปต่อที่ตม.ใกล้บ้านได้อีก 1 ปี แต่แน่นอนก็ต้องมีทะเบียนสมรสก่อนนะ ทะเบียนสมรสจะของไทยหรือของต่างประเทศก็ได้ แต่เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีหนึ่งเรื่องทะเบียนสมรสนะครับ ทีนี้ทุกๆอย่างที่เพื่อนๆต้องการรู้เกี่ยวกับการเข้าไทย พวกเราได้รวบรวมเอาไว้แล้วที่ gonoguide.com/reopen ลิงก์ตามใต้วิดีโอหรือดูที่หน้าจอได้เลย ส่วนเว็บที่เราจะใช้คือเว็บนี้นะครับ ตามหน้าจอหรือดูใต้วิดีโอ www.thaievisa.go.th ก็คือออฟได้เคยทำวิดีโอขอวีซ่าเข้าไทยผ่าน ThaiEvisa นี้ไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเผื่อของปี 2024 พอเราเข้ามาแล้วปุ๊บก็ดูที่มุมขวาบนก็ให้หาคำว่า create account ต้องสมัครก่อน พอจิ้มไปแล้ว ก็เราจะกรอกชื่อนามสกุล แล้วก็ประเทศ แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมล ส่วนของ password ก็คืออย่างน้อย 8 ตัวอักษรตามหน้าจอเลยต้องมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็ตัวเลขด้วยก็คือภาษาอังกฤษนะ อันนี้เขาก็บอกอยู่ พอเสร็จแล้วก็ติ๊กตรงนี้ agree ตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ใส่รหัส captcha แล้วก็กด create account พอเสร็จแล้วก็กลับมาหน้าแรกจิ้มที่คำว่า sign in แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ password ที่เราตั้ง แล้วก็รหัสตรงนี้เสร็จแล้วก็กด sign in ข้อควรระวังก็คือว่าไม่ใช่ทุกประเทศ คือไม่ใช่ชาวต่างชาติทุกประเทศที่จะขอออนไลน์แบบนี้ได้นะ เดี๋ยวจะมีวิธีเช็คอยู่ ส่วนมากก็จะเป็นประเทศฝรั่ง อย่างเช่น ยุโรป อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ แล้วก็บางประเทศในเอเชีย ซึ่งต้องมาเช็คในนี้อีกทีหนึ่งที่จะสามารถขอออนไลน์ได้ ถ้าขอออนไลน์ไม่ได้ก็หมายความว่าเราก็กลับไปขอที่สถานทูตไทยในประเทศนั้นๆเหมือนเดิม พอเข้ามาแล้วก็คือจิ้มที่ปุ่มว่า apply for new visa ก็คือเราจะเริ่มต้นกระบวนการกรอกข้อมูลกันก่อนเลย ตรงนี้ทั้งวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่า Non-O คือคู่สมรสก็จะกรอกคล้ายๆกัน จะต่างกันอยู่นิดเดียวก็คือตรงเรื่องของการอัปโหลดเอกสารซึ่งจะอยู่ตอนท้าย โอเค อันแรกก็คือเรามีพาสปอร์ตของประเทศอะไรล่ะ เนี่ยวิธีเช็คอยู่ตรงนี้นะ เอาตัวอย่างที่ไม่ได้ก่อนนะ เนี่ยเรามีพาสปอร์ตประเทศโคลอมเบีย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โคลอมเบีย แล้วตรงนี้เลือกอะไรไม่ได้เลย ก็คือขอออนไลน์ไม่ได้ เอาใหม่ อีกตัวอย่างหนึ่งเราก็มีพาสปอร์ตโคลอมเบียเหมือนเดิม แต่ตอนนี้อยู่ที่อเมริกา ได้ แต่วงเล็บเคสนี้เราไม่ใช่คนประเทศอเมริกาโดยตรง ฉะนั้นก็จะต้องมีใบอนุญาต อย่างเช่น work permit หรือ resident permit ก่อน เอาเคสที่ได้บ้างก็คือพาสปอร์ตอเมริกา แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่อเมริกา ก็มีข้อควรระวังนิดนึง บางประเทศเนี่ยมีสถานทูตไทยหลายแห่ง อย่างอเมริกาเนี่ยหลายแห่ง ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าอยู่รัฐไหน ซึ่งมันก็จะเด้งขึ้นมาเลย ก็ต้องขอให้ตรงกับสถานทูตไทยที่ในเขตของเรา แล้วก็ตรงนี้จะมีให้เลือกอยู่ ถ้ามีหลายสถานทูตนะ แต่ไม่ต้องกังวลส่วนใหญ่มีสถานทูตเดียวนั่นแหละ ที่มีหลายสถานทูตรู้สึกจะเป็นอเมริกากับเยอรมนีมั้ง สุดท้ายเอาเคสที่เหลือเชื่อบ้าง พาสปอร์ตญี่ปุ่น ตอนนี้ก็อยู่ญี่ปุ่น อ้าว ไม่ได้ ก็หมายความว่าเคสนี้ก็ต้องขอกับสถานทูตไทยที่ญี่ปุ่นโดยตรง ขอออนไลน์ไม่ได้ ที่บอกว่าเหลือเชื่อก็เพราะว่านะ ประเทศก็เจริญนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับตัวประเทศญี่ปุ่นนะ เกี่ยวกับทางการไทยนั่นแหละ ทำไมไม่ให้ขอได้ทุกประเทศก็จบนะ ครับ แล้วก็ต่อมาก็คือโอเค ถ้าเราขอได้นะ มันจะมีชื่อสถานทูตขึ้นอยู่แบบนี้ใช่ไหมก็จะเลือกต่อได้ไง ถ้าเลือกต่อไม่ได้ก็คือจบแล้วนะ ตอนนี้เราไปต่อ ถ้าเราเลือกได้ก็คือนี่ประเภทพาสปอร์ตก็จะต้องเป็น ordinary passport นะ พาสปอร์ตธรรมดา แล้วก็ตรงเนี้ย purpose of visit เนี่ย อันนี้แหละต้องเลือกให้ดีนะ จะต่างกันแล้วระหว่างท่องเที่ยวกับคู่สมรสนะ ท่องเที่ยวตรงนี้จะขึ้นมาว่า tourist visa ต้องเลือกหมวดนี้ ถ้าท่องเที่ยว ต้องเลือกตรงนี้ tourism slash leisure activities ต้องเลือกอันนี้ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วอันนี้ล่ะ to visit family residing in Thailand less than 60 days น้อยกว่า 60 วันเนี่ย มาเยี่ยมครอบครัวก็ตามชื่อไงเยี่ยมครอบครัว ฉะนั้นถ้าเรามีจุดประสงค์ว่ามาเยี่ยมญาติ เป็นญาติของเรา อันนี้ก็ได้ ไม่ค่อยต่างกันนะ แต่ว่ายังไงเลือกเป็น tourism เนี่ยก็คือถือว่าเป็นมาตรฐานละ ถ้าใครจะเยี่ยมญาติจริงๆ เป็นญาติจริงๆ ก็เอาอันนี้ก็ได้ แต่ว่าท่องเที่ยวเนี่ยมันจะต้องไม่เกิน 60 วันไง ต้องชัวร์ตรงนี้ แล้วส่วนของคู่สมรสก็คือลงมาข้างล่างเลย หัวข้อเนี่ย non immigrant visa แล้วก็ลงมาตรงนี้คือหมวดประเภทวีซ่าเขาเยอะเหลือเกิน ก็จะมีนี่ระวังนะ เลือกให้ดี to stay with Thai family residing in Thailand Thai family เฉยๆนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยคล้ายๆกันเลยแต่เป็น non Thai family คือเหมือนแบบคนต่างชาติที่มาพักอาศัยในประเทศไทยมาทำงานอะไรเงี้ยซึ่งไม่เกี่ยวกับเราไง เนี่ยมาเยี่ยมคนไทยเลยอ่ะ มีบัตรประชาชนไทยพาสปอร์ตไทยอะไรพวกเนี้ยก็คือต้องเป็นอันนี้ แล้วก็ต้องเป็นคำว่า more than 60 days มากกว่า 60 วันด้วยถึงจะเป็น non O นะ ก็สมมุติเราเลือกเป็นอันนี้ไปนะ มันก็จะขึ้นประเภทวีซ่ามาอยู่แล้ว เนี่ย non immigrant visa O แล้วถ้าเราเลือกท่องเที่ยวก็จะเป็นขึ้นมา visa type เป็น tourist visa TR ฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกประเภทวีซ่า ถ้าเลือกผิดก็ขอใหม่ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย number of entries จำนวนครั้งของการเข้าออกเนี่ยจะมี single กับ multiple แต่ว่าแล้วแต่ประเทศว่าแต่ละประเทศเขามีให้เลือกหรือเปล่า อย่างไอที่ออฟเลือกอันเนี้ยมันไม่มี multiple มันมีแต่ single อย่างเดียว สมมติประเทศที่เราจะขอเกิดมี multiple ขึ้นมา แล้วมันต่างกันยังไง ซิงเกิลก็คือเข้าออกได้ครั้งเดียว หมายถึงว่าเข้าไทยมาแล้วปุ๊บถ้าออกไปก็หมดสิทธิ์เลย เพียงแต่ว่ามันจะใช้เอกสารน้อยลง หลักฐานการเงินก็ใช้น้อยลง แต่ตรงนี้เขามีหมายเหตุไว้แล้ว ถ้าคุณขอ multiple ที่สำคัญเลยก็คือค่าธรรมเนียมวีซ่าแพงกว่ากันเยอะมาก ฉะนั้นแนะนำว่าขอซิงเกิลไว้ก่อน ยกเว้นคนที่มีแผนว่ามาไทยเสร็จแล้วก็จะออกไปเพื่อนบ้านบ่อยๆ แต่ก็ต้องไปศึกษารายการเอกสารของสถานทูตด้วยนะว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากซิงเกิลไหม ก็คือสรุปว่ามันยากกว่านั่นเองในส่วนของ multiple แล้วก็ค่าธรรมเนียมวีซ่าแพงกว่า เยอะมาก โอเค ก็คือถ้าเกิดขอซิงเกิลมาแล้วกะจะออกนอกประเทศไปเที่ยวอย่างไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็สามารถไปทำ re-entry ที่ตม.ใกล้บ้านได้ เป็นการขออนุญาตออกจากประเทศเป็นครั้งๆไป ซึ่งก็จะมีทั้งแบบครั้งเดียวแล้วก็หลายครั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีค่าใช้จ่ายด้วยเช่นเดียวกัน ก็สรุปว่าใครมาอยู่ยาวเลย ก็เป็นซิงเกิลก็ได้ แต่เกิดใครเข้าออกบ่อยๆก็ multiple ไป แต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลมาแล้วก็มาทำ re-entry ที่หลังได้ ใน gonoguide.com/reopen ก็มีตรงนี้วิธีทำ re-entry permit ชาวต่างชาติขอกลับเข้าไทย กรณีวีซ่าเหลือ ถ้าใครยังงงเรื่องซิงเกิลกับ multiple อีกก็มีเคยพูดไว้ตรงนี้นะ หมวดวีซ่าครอบครัวตรงนี้แล้วก็คำว่าขอวีซ่าเข้าไทย non o single หรือ multiple แบบไหนดีกว่า คือถ้ามาท่องเที่ยวอะระยะมันสั้นอะไม่ต้องคิดอะไรมากนะซิงเกิลไปเลย แต่เกิดว่าเป็น non o มันนานไงใช่ไหมก็อาจจะลังเลก็ลองมาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวแนะนำซิงเกิลแล้วก็มาทำ re-entry เอาตอนที่จะขอออกนอกไทย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มากด next อันนี้หน้าที่ 2 ก็เริ่มต้นก็คือ อันนี้เราต้องอัปโหลดรูปพาสปอร์ตของเราพาสปอร์ตหน้าที่มีรูปภาพนะ ตรงปกหลังข้างบนไม่ต้องนะ เอาแค่ครึ่งนี้อย่างเดียวเนี่ยตามรูปภาพเลย ต่อมาคือรูปถ่ายนะ ถ่ายเองได้นะ ตัวอย่างตามนี้ก็คือขอให้หน้าตรงสว่างเท่ากัน แล้วก็background ขอให้เป็นสีขาว หมายถึงว่าไม่ขาวก็ได้แต่ว่าไม่ให้มีลาย background ขอไม่มีลาย ถ้าเป็นขาวหรือว่าเกือบเกือบขาวได้จะดี เพราะว่าถ้าไม่ใช่แบบนี้ปุ๊บ เราเอามาอัปโหลดมันก็จะไม่ให้ผ่าน แล้วก็ตอนที่เราอัปโหลดพาสปอร์ตไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาครับ แต่ข้อมูลข้างบนนี้ให้ดูไม่ได้ก็ให้ดูแค่ปุ่มข้างล่างนะ add to application ก็ add ไปเลย ก็คือเขาจะเติมข้อมูลให้เราโดยอัตโนมัติเป็นข้อมูลตามพาสปอร์ต แต่เราต้องอย่าลืมตรวจด้วยเพราะบางทีก็เติมผิด โอเค ก็คือหลังอัปโหลดเขาก็เติมข้อมูลคล้ายๆอย่างนี้ แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีชื่อกลาง ต้องบอกเลยว่าต่อให้เขามีช่อง middle name เนี่ย ปกติก็ควรจะเป็นช่องที่ไว้ใส่ชื่อกลางใช่ไหม แต่ว่าเราต้องเอาตามพาสปอร์ตนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศฝรั่ง คือยุโรปหรืออเมริกาก็ตามใครมีชื่อกลางเนี่ย มักจะเป็นอยู่ในช่องของ first name เหมือนกันทั้งคู่ ฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าอันนี้คือชื่อกลาง ฉะนั้นเราก็จะเติมในช่องนี้ คือพาสปอร์ตส่วนใหญ่ไม่มีช่อง middle name ไง เราก็ต้องเติมให้เหมือนกับในพาสปอร์ต แล้วก็family name ถัดมาก็ former name ก็ชื่อเก่าถ้าเกิดเคยเปลี่ยน แล้วก็ full name in native alphabet ก็คือถ้าเป็นตัวอักษรที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ อันนี้เช่นชื่อไทยนี่ก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษใช่ไหมก็เขาก็ให้พิมพ์ชื่อท้องถิ่นไปด้วย แต่บางทีพิมพ์แล้วมันก็ไม่ขึ้นนะก็ถ้าพิมพ์ได้ก็พิมพ์ถ้าเกิดพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นหรือขึ้นไม่ครบก็เว้นไว้ก็ได้ เพราะว่าช่องที่บังคับกรอกเนี่ยจะต้องมีดอกจันนี่ไงดอกจันสีแดง ถ้าไม่มีดอกจันสีแดงก็จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ แล้วก็เบอร์โทรเลือก country code ก่อน เลือกชื่อประเทศก่อน เสร็จแล้วก็เบอร์โทร แล้วก็อีเมล แล้วก็สัญชาติ ก็คือข้อมูลทั้งหมดคือตามพาสปอร์ตของเราเลย ชื่อของบางประเทศเนี่ยเขาจะมีตัวอักษรจำเพาะ อย่างเช่นนอร์เวย์เนี่ยเขาจะชอบมีกลมๆอยู่ข้างบนตรงชื่อของเขาอะนะบางคนอะหรือมีขีดขีดสองขีด หรือมีตัวห้อยอยู่ข้างล่าง อันนั้นอะมันกรอกอันนี้ไม่ได้ แต่เราจะต้องกรอกอันนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง เอามีตัวอย่างนะ อย่างอันนี้เว็บไซต์สถานทูตไทยที่นอร์เวย์เนี่ย ตรงเนี้ยหมวด Visiting Thailand แล้วก็วีซ่าแล้วก็เนี่ย common mistake เนี่ย คืออันนี้ถ้าใครไม่มีไอตัวยึกยือตัวพิเศษอะไรก็ข้ามไปนะ เนี่ยพวกเนี้ยไอเนี้ย <laughs> อ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะแต่คือเวลาพิมพ์ภาษาอังกฤษต้องสะกดให้ได้อย่างนี้ หรือไอตัว O ขีดฆ่าตรงกลางเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ต้องสะกดให้เป็นอย่างนี้ หรือ A มีวงกลมอยู่ข้างบนเนี่ย พอเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องให้เป็นแบบนี้ คือต้องแปลงให้เป็นภาษาอังกฤษให้หมดตามตัวอย่าง คือเจ้าตัวคนต่างชาติเขาคงรู้แหละว่าชื่อเขาอะสะกดเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆได้ยังไงบ้างอะก็คือจะต้องระวังเรื่องนี้ เพราะว่าถ้ากรอกผิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าวีซ่าใหม่ ก็ขอพูดเยอะนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเคสที่sensitive สำหรับคนที่มีชื่อแบบนี้ อย่างนี้ตัวอย่างนะสีส้มเนี่ยอะซามุนอะไรนี้มีกลมๆอยู่ข้างบนใช่ไหมถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลงเป็นอย่างนี้ คือเราอาจจะต้องไปเช็คกับเว็บไซต์สถานทูตไทยของประเทศนั้น ถ้าเราเข้าข่ายนี้ หรืออาจจะถามสถานทูตไทยไปก่อนว่าต้องกรอกนี้ใช่ไหมหรือเนี่ยนามสกุลเนี่ยออสเทนเยนอะไรของเขาเนี่ย ภาษาอังกฤษก็จะต้องกลายเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าชื่อของคุณมีตัวแบบนี้ตัวพิเศษแบบนี้เนี่ยคุณจะต้องแปลงให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษล้วนให้ได้ ก็อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งอันนี้คือเฉพาะของนอร์เวย์แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือช่อง native alphabet เนี่ยไม่รู้เอาไว้ทำอะไร อย่างสมมุตินะเราก๊อปไปเลยได้ไหมไอตัวนี้นะ ตัวกลมขีดฆ่าเนี่ยนะเอาก๊อปไปเลยนะ copy ปุ๊บอันเนี้ย first name ใส่ได้ไหมอันเนี้ยหายไปเฉยเลยเนี่ย หรือไอ้ native alphabet อะไรเติมชื่อท้องถิ่นอะไรของเขาเนี่ยคุณมีช่องนี้มาทำไม วางไว้ปุ๊บหายไปเฉยเลยเนี่ยตัว O ขีดฆ่าไม่โผล่เห็นปะฉะนั้นเราเลยต้องระวังเรื่องนี้ว่าถ้าใครมีชื่อแบบนี้ แล้วก็จุดต้องระวังถัดมาก็คือชาวต่างชาติบางคนตอนนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง อย่างเช่น ชาวเม็กซิโก คือทุกอย่างต้องเอาตามพาสปอร์ตเขาหมดเลยนะ ชาวเม็กซิโก ถือพาสปอร์ตเม็กซิโก แต่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกา ฉะนั้นตรงนี้ country of nationality ก็ต้องเป็นเม็กซิโก คือตามพาสปอร์ตเขาเลย แล้วก็คุณมีสัญชาติอื่นนอกเหนือจากข้างบนไหม นอกจากเม็กซิโกไหมตามตัวอย่าง ก็ไม่มีเพราะว่าเขาเป็นพาสปอร์ตเม็กซิโก อันนี้ที่ต้องแล้วแต่เคสนะ อันนี้ประเทศที่เกิดเนี่ย country of nationality at birth ก็ตามพาสปอร์ตอีกก็ต้องเป็นเม็กซิโก ถึงตอนนี้ตัวจะอยู่อเมริกา นะ แล้วก็สถานที่เกิดก็ตามพาสปอร์ตอีกก็เม็กซิโก แล้วก็ เมืองที่เกิดก็ตามพาสปอร์ตอีกแหละ แล้วก็วันเกิด ครับ ก็ถ้าเกิดใครที่มีพาสปอร์ตประเทศนั้น แล้วก็อยู่ประเทศนั้นอยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะ ก็ตามพาสปอร์ตหมดเลย อันนี้คือเคสที่แตกต่างเฉยๆ แล้วก็สถานภาพสมรสโอเค ก็คือตามจริงของเขาไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็นวีซ่าคู่สมรสตรงนี้ก็ต้องเป็น married อยู่แล้วนะ แล้วก็ถ้าเป็นซิงเกิลก็คือโสด แล้วก็ divorce ก็คือหย่า แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ถัดมาก็คือพาสปอร์ตละ เนี่ยเรียกว่าพาสปอร์ตเฉยๆ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็สถานที่ออกพาสปอร์ตก็คือตามในพาสปอร์ตของเขาจะมีบอกไว้อยู่แล้ว แล้วก็วันที่ออกพาสปอร์ต วันที่พาสปอร์ตหมดอายุ ถัดมาที่อยู่นะ ก็คือที่อยู่ในปัจจุบันนะ ก็ใส่ไป แล้วก็ชื่อเมือง แล้วก็ประเทศ แล้วก็นี่คือที่อยู่ถาวรของคุณเหมือนกับที่อยู่ปัจจุบันของคุณหรือไม่ ก็ตอบใช่ไป คือข้อมูลตรงนี้มันไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็แค่ว่าถ้าใครที่พาสปอร์ตประเทศนั้นอยู่ประเทศนั้นอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรง่ายๆ แต่เกิดบางคนอย่างที่บอกไง พาสปอร์ตเป็นชาวประเทศอื่น แต่ว่ามาอยู่คนละประเทศกับประเทศตัวเอง คือมาทำงานหรืออะไรก็อาจจะต้องละเอียดนิดนึง และถัดมาคือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็สั้นๆนะ อาชีพอะไรตรงนี้ business owner เจ้าของธุรกิจ employee ก็คือพนักงานประจำ freelance อาชีพอิสระ government official ก็ข้าราชการ retire ก็เกษียณ student นักเรียน แล้วก็ unemployed ไม่ได้ทำงาน ซึ่งถ้าเราเลือก retire ไปปุ๊บ ก็จบที่เหลือก็รายได้ แต่ถ้าเกิดเราใส่ employee ปุ๊บ เขาก็จะให้ใส่ชื่อบริษัทก็คือเฉพาะชื่อบริษัทนะ แล้วก็ annual income ก็คือรายได้ต่อปี ซึ่งจะต้องเป็นหน่วยเงิน US ดอลลาร์ ก็เป็นสกุลอื่นก็แปลงมาเป็น US ดอลลาร์ เป็นรายได้ต่อปี แล้วก็กด next ไปต่อ อ๋อ แต่ถ้าเกิดหน้านี้เรายังกรอกไม่เสร็จ เราก็สามารถกดปุ่มสีเหลือง คือเซฟเอาไว้เพื่อกลับมากรอกต่อทีหลังได้ แล้วก็หน้าที่ 3 อันนี้เป็นข้อมูลการเดินทางและข้อมูลของผู้เชิญชาวไทย อันดับแรกคือวันเดินทาง วันเดินทางเข้าต้องเป็นวันที่ถึงไทยนะ ไม่ใช่วันออกจากประเทศนะ บางประเทศเนี่ยเขาเดินทางนานไง ใช่ไหมนี่ต้องเป็นวันที่ถึงไทย แล้วก็วันที่ออกจากไทย แล้วก็ระบบจะคำนวณมาให้เสร็จเลย ซึ่งตรงนี้ต้องระวัง เพราะว่าบางคนมาวีซ่าท่องเที่ยวเขาจะอยู่เต็มโควต้าคืออยู่ 90 วัน อย่างที่บอกอะวีซ่าท่องเที่ยวเราจะอยู่ได้เบื้องต้น 60 วัน และต้องไปต่ออายุที่ตม.อีก 30 วัน ฉะนั้นวันที่จะใส่เนี่ยจะต้องเป็น วันที่ไม่รวมการต่ออายุก่อน ฉะนั้นถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวตรงนี้จะต้องเป็น ไม่เกิน 60 วันนะ คือไม่รวมต่ออายุ ส่วนวีซ่า Non O ก็อ้าวก็เขาจะมาอยู่เป็นปีๆหรืออยู่แล้วไม่กลับเลย ก็เบื้องต้นใส่ตามวันเบื้องต้นที่ไม่รวมต่ออายุก่อนก็คือ 90 วันก่อน ก็คือระบบเขาคำนวณให้อยู่แล้ว ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวผิด แต่แค่ว่าตรงนี้ต้องเป็นวันที่ถึงไทย แล้วก็อันนี้วันออกจากไทยเท่านั้นเอง พอถัดมาก็ Port of Arrival แน่นอนเราต้องเลือก International Airport ถ้าเรามาทางเครื่องบิน ถ้าเกิดมาทางอื่น ซึ่งส่วนใหญ่น่าจะมาเครื่องบินก็มีทางเรือแล้วก็ทางชายแดน ส่วนใหญ่เป็นทาง International Airport อยู่แล้ว แล้วก็ Type of Flight ก็จะต้องเป็น Schedule Commercial คือเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ แล้วก็ Flight Number นี่ถามทำไม ซึ่งแนะนำนะตั๋วเครื่องบินนะ คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ซื้อเนี่ย ก็ไม่ต้องซื้อนะ หมายถึงว่าไม่ต้องรีบซื้อ ก็รอให้วีซ่าผ่านก่อนก็ได้ คืออันนี้เขาจะถามหมายเลขเที่ยวบินสุดท้ายก่อนจะเข้าไทย เพราะว่าถ้าบางทีวีซ่าเขาอาจจะออกช้า อาจจะไม่ทันวันเดินทาง ฉะนั้นก็แนะนำอย่าเพิ่งซื้อ ให้ได้วีซ่าก่อนแล้วค่อยซื้อนะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเขาต้องการตั๋วเครื่องบินเพื่อขอวีซ่าเนี่ย ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นไม่รู้จะหาจากไหนเนี่ย ก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ ซึ่งนะบางที่ก็ต้องการตั๋วเครื่องบิน คือไม่ใช่ต้องการตั๋วจริง แต่เป็นต้องการตั๋วเพื่อให้เขาดูกำหนดการเฉยๆ บางที่ก็ไม่ต้องการ ฉะนั้นก็แล้วแต่กรณีเราต้องไปรอดูที่หน้าสุดท้ายก่อน คือหน้าถัดจากนี้ว่าเขาต้องการหรือเปล่า ส่วนกรณีที่ถ้าเขาไม่ต้องการก็หมายเลขเที่ยวบินนี้เราก็อาจจะ search ในเว็บจองตั๋วว่าเอาแค่คร่าวๆ เอาหมายเลขเที่ยวบินมาใส่ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาต้องการตั๋วเครื่องบินเพื่อขอวีซ่าไม่ใช่ตั๋วจริง ก็เอาหมายเลขเที่ยวบินตามในตั๋วตรงนั้นมาใส่ แล้วก็อันนี้คือคำถามว่าคุณเคยมาไทยหรือไม่ ใช่ไม่ใช่ คุณเคยขอวีซ่าเข้าไทยหรือไม่ เคยขอไหมล่ะ ถ้าเคยก็ yes ถ้าไม่เคยเลยก็ no คือถ้าใครเคยมาแบบฟรีวีซ่า30 วันอะไรอย่างเงี้ย ก็เท่ากับไม่เคยขอนะ แล้วก็คุณมาแบบเป็นทัวร์กรุ๊ปหรือไม่ ก็ส่วนใหญ่ไม่ใช่ ถัดมานี่ถามที่อยู่ของผู้เชิญแล้ว ผู้เชิญก็หมายถึงเป็นชาวไทยอ่ะ กรณีวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยเป็นใครก็ได้ ก็วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีทั้งคนที่มาเที่ยวจริงใช่ไหมก็ต้องเป็นข้อมูลโรงแรมอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ฟังคลิปนี้น่าจะมาเยี่ยมคนไทย เยี่ยมแฟนที่ยังไม่ได้จดทะเบียนหรือว่าเยี่ยมเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็เป็น private property ก็คือ choice นี้ ถ้าท่องเที่ยวจริงก็เป็น hotel นะ <laughs> ซึ่งน่าจะไม่ได้มาฟังคลิปนี้ แต่ต่อให้เป็นโรงแรมหรือเป็น private property คือที่อยู่คนไทยก็ตามเนี่ย ตรงนี้ accommodation name ก็ถ้าเป็นโรงแรมก็ชื่อโรงแรม แต่ถ้ามาพักกับคนไทยก็เป็นชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนของคนไทย ก็เติมเป็นภาษาอังกฤษนะ คือบัตรประชาชนมันก็มีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหม แล้วก็ที่อยู่ก็ใส่ไป ตรงนี้ก็คือบ้านเลขที่ถนนหมู่ที่อะไรอย่างนี้ ส่วนพวกนี้เขาจะเป็น choice ให้เลือกอยู่แล้ว จังหวัดเลือกจังหวัดแล้วก็จะมีอำเภอ มีตำบลโผล่มาให้เลือก แล้วก็อันนี้เขาก็มีใส่มาอยู่แล้วคือรหัสไปรษณีย์ แล้วก็ใส่เบอร์โทร แล้วตรงนี้มีที่อยู่ที่อื่นในประเทศไทยไหมก็ตอบโนไปเลย แล้วก็ต่อมาหน้าที่ 4 ก็ถือว่าเป็นหน้าสุดท้ายแล้ว ก่อนที่เราจะต้องจ่ายเงิน ก็คือให้เราอัปโหลดเอกสาร ข้อที่ 1 ก็เป็น bio data page ของ passport นี่ก็คือเราอัปโหลดไปแล้ว แล้วก็ photo รูปถ่ายเราก็อัปโหลดไปแล้ว แล้วก็ document indicating current location คือเอกสารอะไรก็ได้อะที่ยืนยันว่าคุณเป็นคนประเทศนั้นอะเพราะว่าเราต้องขอให้ตรงกับสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่ใช่ไหมก็ต้องมีอะไรที่ยืนยันอย่างเช่นอาจจะเป็นบัตรประชาชนของเขาหรือใบขับขี่หรือเอกสารการทำงานที่มันมีระบุที่อยู่ของเขาอะชื่อเขาแล้วก็ที่อยู่ของเขาอะคือเป็นตัวยืนยันไงว่าเขาสามารถขอจากที่นั่นได้จริง แต่ต้องบอกก่อนว่าหน้าอัปโหลดเอกสารนี้เป็นกรณีของ Non-O นะก็คือของคู่สมรส ซึ่งเอกสารก็บางอย่างจะแตกต่างจากของ ท่องเที่ยว แล้วก็สถานทูตไทยแต่ละแห่งเนี่ยก็ต้องการเอกสารไม่เท่ากันด้วย อย่างบังเอิญอันนี้เลือกเป็นวอชิงตันดีซีอเมริกาเขาต้องการเอกสารน้อยพอดีงั้นเดี๋ยวจะพูดถึงเอกสารโดยทั่วไปก่อนละกันบางที่ก็ต้องการน้อยๆบางที่ก็ยังต้องการเยอะอยู่ ถือว่าพวกนี้คือเอกสารมาตรฐาน เอกสารการเงินอันนี้ต้องการแน่นอนทั้งท่องเที่ยวแล้วก็ Non O แต่นี้กรณี Non O คู่สมรสเขาก็ระบุมาเลยว่าเป็นเอกสารการเงินที่โชว์รายได้ที่ไม่น้อยกว่า 40,000 บาทน่าจะต่อเดือน หรือมีเงินฝากตัวเลขสุดท้ายเลยที่ระบุในเอกสารการเงินว่าไม่น้อยกว่า 400,000 อย่างเช่น Bank Statement คือบัญชีฝากเข้าถอนออกฝากเข้าถอนออกเนี่ยหรือว่าหลักฐานรายได้ คือ Bank Statement เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบนี้ก็ต้องมีชื่อตรงนี้ที่เซ็นเซอร์คือชื่อนามสกุลของเขา ของผู้ยื่นวีซ่าแล้วก็เนี่ยรายการฝากเข้าถอนออกต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ย้อนหลังประมาณ1เดือน หรือถ้าจะให้ดีก็ย้อนหลัง3เดือนเลย แล้วก็อาจจะสงสัยว่าไอ้ช่องอัปโหลดตรงนี้มันใส่ได้แค่รูปเดียวแล้วถ้ามีหลายรูปล่ะก็ต้องเอามาต่อกันซึ่งจะสามารถกด preview ตรงนี้ได้ที่ปุ่มนี้ ถ้าเราอัปโหลดเป็นรูปภาพเป็น JPG หรืออื่นๆแต่เป็น JPG นั่นแหละดีที่สุดแต่ถ้าเป็น PDF ล่ะอย่างขอ Bank Statement มาเขาให้เป็น PDF ก็อัปโหลดได้แต่มันจะ preview ไม่ได้ฉะนั้นก็ไปแปลงเป็นรูปเสร็จแล้วก็เอามาต่อกันก็จะสามารถ preview ได้ที่ต้อง preview เพราะเราจะได้ชัวร์ว่าเราอัพถูกไฟล์ไงบางทีอาจจะอัพผิดไปอัพรูปอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็ถัดมาก็เป็นเอกสารทั่วไปที่จะต้องถูกขอทั้งท่องเที่ยวและก็คู่สมรสก็คือรายละเอียดของคนไทยที่เขาจะมาเยี่ยมกรณีคู่สมรสก็จะเป็นสามีหรือภรรยาก็คืออย่างเช่นบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของออฟจะเรียกว่าผู้เชิญ บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของผู้เชิญก็อัปโหลดใส่ในนี้ แล้วก็ถัดมาอันนี้เฉพาะ Non O อย่างเดียว ก็คือหลักฐานการสมรสไงก็คือใบทะเบียนสมรสหรือสูติบัตรหรืออื่นๆสูติบัตรนี้กรณีว่าพ่อแม่มาเยี่ยมลูกอะไรอย่างนี้ถ้าคู่สมรสก็เฉพาะทะเบียนสมรสอย่างเดียว ซึ่งนะถ้าเกิดว่าเป็นทะเบียนสมรสไทยก็จบอัปโหลดได้เลยเป็นภาษาไทยอยู่แล้วแต่ถ้าทะเบียนสมรสบางคนจดทะเบียนต่างประเทศไงก็ต้องถามสถานทูตไทยก่อนว่าเขารับไหมเป็นทะเบียนของประเทศนั้นซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นภาษาของประเทศนั้นนะก็น่าจะได้แต่ว่าต้องถามสถานทูตก่อนก็จะชัวร์ที่สุด ว่าจะต้องไปแปลเป็นภาษาไทยหรือเปล่า ก่อนหลังจากการอัปเดตใหม่ซึ่งเขาเพิ่งจะอัปเดตแค่ไม่กี่สัปดาห์นะก่อนที่ออฟจะมาพูดวิดีโอนี้ นี่ที่คือเราจบที่ทะเบียนสมรสนะกรณีวีซ่าคู่สมรสเนี่ย แล้วก็หมดแล้ว ก็คือเอกสารที่ต้องอัปโหลดเนี่ยน้อยลง เมื่อก่อนนี้จะมีให้อัปโหลดจดหมายเชิญอัปโหลดทะเบียนบ้านของชาวไทยที่เชิญหรือว่ากรณีสมรสก็จดหมายรับทราบการสมรสเมื่อก่อนมีแต่ตอนนี้ ออฟลองหลายที่แล้วก็ไม่มีให้อัปโหลด ฉะนั้นออฟก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะปรับเป็นว่าให้ใช้แค่นี้สำหรับผู้เชิญก็คือบัตรประชาชนของผู้เชิญชาวไทยนะ แล้วก็หลักฐานทะเบียนสมรสที่จดทะเบียนสมรสกับชาวไทย น่าจะให้ใช้แค่นี้แต่ถ้าเกิดใครที่ไปขอกับสถานทูตที่ออนไลน์เนี่ยนะยังให้อัปโหลดพวกนี้อยู่หรือว่าไปขอโดยตรงกับสถานทูตไทยคือไม่ได้ขอออนไลน์แล้วยังต้องการจดหมายเชิญอยู่ก็ขอให้ดูคลิปนี้ ก็เนี่ยหัวข้อชาวต่างชาติต้องการเข้าไทยตรงเนี้ยวิธีเขียนจดหมายเชิญขอวีซ่าเข้าไทยอันนี้กรณีที่เขาขอถ้าเกิดเขาขอเขาจะมีช่องให้อัปโหลดอยู่ซึ่งที่ออฟทำมาหลายประเทศแล้วเนี่ยสถานทูตไทยเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้มีที่ไหนให้อัปโหลดจดหมายพวกนี้แล้วแต่ถ้าเกิดเขาให้ทำก็มาดูอันนี้ แล้วก็เรามาต่ออีกนิดนึง กรณีอัปโหลดเอกสารวีซ่าท่องเที่ยวนะซึ่งก็จะเหมือนกันก็คือพาสปอร์ตรูปถ่ายแล้วก็เนี่ยที่ยืนยันว่าเราสามารถขอที่นั่นได้จริงอย่างเช่นบัตรประชาชนหรือใบขับขี่หรืออะไรที่ออฟพูดไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็นี่ยังต้องการตั๋วเครื่องบิน ก็คือออฟได้กลับไปกรอกใหม่อีกรอบนึงเพื่อจะเป็นโหมดวีซ่าท่องเที่ยวจะได้รู้เอกสารนะตั๋วเครื่องบินเขายังต้องการ เฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวนะอย่างที่บอกคือถ้าเกิดเขาต้องการอะไรคือเราจะต้องกรอกมาถึงหน้านี้ก่อนแล้วดูว่าเขาต้องการอะไรก็เตรียมเฉพาะที่เขาต้องการให้อัปโหลด อันนี้ท่องเที่ยวเขาต้องการตั๋วเครื่องบินแล้วก็หลักฐานที่อยู่ในไทยอ๋อนี่กรณีท่องเที่ยวยังต้องการจดหมายเชิญอยู่ จดหมายเชิญจากครอบครัวหรือเพื่อนในไทย ก็สรุปว่าความยากง่ายของเอกสารที่เขาต้องการมันขึ้นอยู่กับสถานทูตไทยในแต่ละประเทศ บางทีประเทศนี้กรณีคู่สมรสอาจจะต้องการแค่น้อยๆแบบที่ออฟพูดไปก่อนหน้านี้หรือบางประเทศคู่สมรสเหมือนกันอาจจะต้องการเพิ่มมากกว่านี้อีกหรืออย่างนี้ท่องเที่ยวเขาก็ต้องการตั๋วเครื่องบินเป็นตั๋วจองก่อนก็ได้อย่าเพิ่งซื้อตั๋วจริงเพราะบางทีบางประเทศเขาให้วีซ่าช้าอาจจะไม่ทันแล้วก็ท่องเที่ยวเขาก็ยังต้องการจดหมายเชิญจากเพื่อนหรือคนไทยที่เป็นผู้เชิญด้วยแล้วกรณีต้องมีจดหมายเชิญเนี่ยเราต้องระวังนิดนึงเพราะเขาพูดถึงแต่จดหมายเชิญใช่ไหมซึ่งเราจะต้องเอาบัตรประชาชนกับทะเบียนบ้านของคนไทยที่เชิญเนี่ยเอามาต่อกันกับจดหมายเชิญด้วยเพราะว่าเขามีช่องอัปโหลดแค่อันเดียว ก็สำหรับช่องนี้ถ้าเขาต้องการจดหมายเชิญก็คือจดหมายเชิญสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของชาวไทยที่เชิญทั้ง3อันเอามาต่อกันแล้วก็อัปโหลดไปในช่องนี้ แล้วก็ถ้าอัปโหลดเอกสารทุกอย่างครบแล้ว ก็คือเราก็กดปุ่มนี้ได้เลย ปุ่ม Done แล้วก็จะขึ้นหน้า confirm ข้อมูลมา พวกชื่อนามสกุลหรืออื่นๆเราก็ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ประเภทวีซ่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องทุกอย่างก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุด แล้วเราก็กด accept and confirm ไปเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มา เป็นหน้าที่เราจะต้องกดไปเพื่อจ่ายเงินต่อ แต่ถ้าสมมุติใครหาไม่เจอก็นี่ให้จิ้มที่คำว่า e-visa dashboard ข้างบน เสร็จแล้วก็ที่คำว่า submitted ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีชื่อขึ้นมาใช่ไหมก็จิ้มที่รูปไอคอนเนี่ยรูปมือที่ถือบัตรอยู่ตรงเนี้ย ก็จะไปที่หน้าเดียวกันเมื่อกี้ ก็คือให้เราติ๊กที่หน้าชื่อนี้ เสร็จแล้วก็จิ้มที่ปุ่มสีเหลือง proceed to payment แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราไปดูที่แถบที่เป็นสีน้ำเงิน เลื่อนมาด้านล่างนิดนึงจะเจอคำว่า pay now ตรงนี้ก็กดไป ก็คือจะเข้าสู่หน้าของการชำระเงินเหมือนชำระออนไลน์ตามปกติ แล้วก็กดชำระไปปุ๊บเราก็จะได้ใบเสร็จมา หรือถ้ามันไม่เด้งขึ้นมาก็คือไปจิ้มที่ปุ่มดาวน์โหลดใบเสร็จ สำหรับดาวน์โหลดใบเสร็จก็คือย้อนกลับมาหน้านี้ที่มันมีรหัสแบบนี้ที่เราผ่านมาแล้ว เสร็จแล้วก็ ตรงเนี้ย ตรงรูปโฟลเดอร์แล้วก็มีลูกศรชี้ลงเนี่ยก็คือดาวน์โหลดใบเสร็จ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนของเราแล้วนะครับ แล้วทำอะไรต่อก็คือรออย่างเดียว ก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ 7-10 วันทำการ ก็คือไม่รวมเสาร์อาทิตย์ หรือบางสถานทูตก็อาจจะนานกว่านั้น อย่างเช่นแคนาดาเป็นต้น อาจจะเกือบเดือน แต่ส่วนใหญ่จะเร็วอยู่แล้วแหละ ก็ไม่สามารถบอกได้นะว่าที่ไหนจะเร็วจะช้า เพราะว่าบางช่วงที่เดียวกันเขาก็เร็วๆ บางช่วงเขาก็ช้าลงอะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ครับ แล้วก็พอวีซ่าผ่านแล้วเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมานะ ก็คือจะเป็น PDF แนบมาในอีเมล จะไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะ คือเราไม่ได้ต้องส่งพาสปอร์ตใดๆทั้งสิ้นแล้วนะ ก็คือจะเป็น PDF ให้เราไปปริ้นใส่กระดาษเอา แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างตัดมาส่วนหนึ่งก็คือ ในนี้เขาก็จะระบุนะว่าวีซ่าเนี้ยจะต้องใช้ไม่เกินวันที่เท่าไหร่ แล้วก็จะอยู่ได้กี่วัน แล้วก็มีประเภทวีซ่าครับ ก็คือดูได้ตามรูปนี้เลย ก็ตรวจสอบนิดนึงหลังจากที่ได้วีซ่ามาว่าเขาพวกชื่อนามสกุลวันเกิดหรืออะไรเขาพิมพ์ถูกไหม ถ้าผิดก็คือต้องไปให้เขาแก้ ก็จะเป็นลักษณะว่าเนี่ยวีซ่านี้จะต้องใช้ไม่เกินเท่าไหร่อย่างตัวอย่างเนี่ย23 สิงหาใช่ไหมคือวันที่เราเข้าตามประเภทวีซ่าเรา ถ้าเป็น Non O ก็เข้าวันนี้ก็นับไปอีก 90 วันคือหมดวีซ่า ไม่ใช่ว่าหมดเขตวันนี้นะ เข้าได้ไม่เกินวันนี้คือวันเข้า แล้วก็นับไปอีกกี่วันตามประเภทวีซ่าของเรา ก็จบแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าไทยนะครับ เรื่องอื่นๆที่เราควรจะรู้ก็ดูได้ใน gonoguide.com/reopen หรือถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ